สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เราจะมาให้ทุกคนดูว่าตอนเช้าเราทำอะไร วันนี้เราจะมาดริฟกาแฟนะคะ อันนี้กาแฟเมล็ดกาแฟ ส่วนอันนี้ก็คือที่บดกาแฟ นี่นะคะ เราก็จะกะปริมาณเอานะคะ นี้เราไม่ได้มีตาชั่งนะคะ เพราะว่าเราทำกินเองเราก็จะกะเอา เราก็จะใส่ตามที่เราชอบนะคะ หรือว่าบดไว้แล้วก็เอาไว้ในโถไว้กินวันหลังได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นขวดเก็บกาแฟ นี่ค่ะ ขวดเก็บกาแฟ ตอนเช้าเช้ามากินกาแฟกันค่ะทุกคน อันนี้เป็นเป็นเครื่องบดกาแฟนะคะ หมุนให้แน่นนะคะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนนี่ค่ะ มันจะหมุนแบบนี้ บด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 ไปค่ะ <coughs> กาแฟดำนะคะ กาแฟดำร้อนแล้วแต่ใครจะเอาไปชงเป็นกาแฟอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าเรากินเป็นกาแฟดำ หมุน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 ค่ะ เป็นที่บดมือ ตอนเช้าเช้าค่ะ มากินกาแฟกัน กาแฟร้อนๆ เป็นที่บดมือนะคะ นี่ค่ะ นี่กาแฟมันก็จะลงไปอยู่ข้างล่างนี้ดำๆเห็นไหม หมุนหมุนค่ะ ทำไมไม่เรียนคะ
หนูเข้าเรียนไม่ได้
ทำไมอีกอะ
หนูกดเข้าแล้วหนูก็เข้าเรียนไม่ได้
ก็ออกแล้วเข้าใหม่ค่ะ
ออกไปเข้าใหม่ก็ไม่ได้
<laughs> มากินกาแฟ <laughs> ผมมีแนวเฮดไอออมนี่นะคะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมสามคนนะคะ เราจะมาไลฟ์กาแฟตอนเช้าดูอันนี้ที่บดกาแฟนะคะนี่
ก็จ๋าหนูบอกว่าหนูเข้าเรียนได้
สำหรับคอกาแฟ ไปเอามาดูสิลูก นี่นะคะ เราไม่ อันนี้เป็นกาแฟสดนะคะ เราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อแก้วละห้าสิบหกสิบบาท เราก็ซื้อที่บดมาบดเองเลย ส่วนกาแฟนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ากาแฟเราใช้กาแฟของที่ไหนนะคะ นี่ค่ะ กาแฟ เราซื้อมาจากผาฮีนะคะ อันนี้เป็นกาแฟผาฮีนะคะ กาแฟอันดับหนึ่งของประเทศไทย มันต้องฝั่งนี้ไปไหมเออ นี่ค่ะ กาแฟผาฮีนะคะ <laughs> มาค่ะ มากินกาแฟด้วยกันสำหรับคนที่ตื่นมาทำงานแต่เช้า ในลูกวิชาไหน วิชาแรกเลย หนูเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่หนูกดเข้าไป
มันหลุดเหรอ
ใช่แล้วก็กดไปที่คำว่า
Open
Open แล้ว
แล้วก็
ปิดไมค์แล้วก็อะไรต่อ
เข้าร่วม ไป บอกว่าลอง
เพราะว่า
นี่นะคะ เราก็จะบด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  บดกาแฟ บดไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นที่บดกาแฟนะคะ ที่บดมือ เดี๋ยวจะให้ดูว่าบดแล้วมันเป็นยังไง แล้วก็จะหมุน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  ตรงนี้มันก็จะมีเกลียว เกลียวอยู่ข้างในนะคะ เกลียว อ่า เขาเรียกว่าเหมือนอะไรอะ ที่มันเอาไว้บดบดอะไรอะ พอเราหมุนอย่างนี้นะคะ มันก็จะไปทำให้เมล็ดกาแฟมันแตกนะคะ ก็จะออกมาเป็นผงผงผง อ่า ขนาดเมล็ดกาแฟหรือว่าผงเมล็ดกาแฟสามารถปรับได้นะคะ ไอ้ตัวนี้สามารถปรับได้ว่าเราจะเอาแบบผงละเอียดหรือว่าไม่ละเอียด ถ้าละ เขาบอกว่าถ้ามันละเอียดมากๆ กาแฟมันก็จะเข้มขึ้น เข้มข้นขึ้นนะคะทุกคน <laughs> มาค่ะมา กินกาแฟฮ้อนน้ำกัน ว่างว่าง โอเค ทุกคนเห็นไหม นี่ เราจะให้ดูว่ามันได้เมล็ดกาแฟ หมุนหมุนหมุน แต่ละหมุนหมุนหมุน ก็จะปิด ที่จริงเราเทกาแฟลงตรงนี้นะคะ ตรงที่เราเทกาแฟนี่ เทเมล็ดกาแฟลงตรงนี้ นี่เห็นทุกคนเห็นเมล็ดกาแฟข้างในไหม นี่ แล้วพอเราหมุนมันก็จะทำให้เมล็ดกาแฟแตก พอแล้วเยอะแล้ว นี่นะคะ แล้วเราก็จะ นำผงกาแฟที่ได้เปิดออกมา เปิดออกมาแบบนี้นะคะ หมุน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 นะคะ นี่ ส่วนเมล็ดกาแฟที่เหลืออยู่ก็จะอยู่ในนี้ ในนี้ ส่วนผงเมล็ดกาแฟนี่ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวหากระดาษทิชชู่วางก่อน เราก็จะวาง วางไว้นะคะ นี่ส่วนผงที่มันผลที่เราได้นี่นะคะ ที่เราบดออกมามันก็จะได้ผงกาแฟแบบนี้นะคะ นี่ป่นๆละเอียดเลยจากเป็นเม็ดๆนะคะ นี่ อันนี้ส่วนอันนี้จะเป็นในส่วนของ แก้วดริป นี่ค่ะ ที่ดริปกาแฟจะเป็นตัวนี้ นี่ แล้วมันก็จะมีตัวเลขบอกอยู่ว่า นี่ว่าเราจะเอากี่กรัมกี่มิล น้ำเท่าไหร่ กาแฟเท่าไหร่นะคะนี่ จะเอาเข้มมาก เข้มน้อยก็จะอยู่ที่ร้อยสองร้อย แล้วเข้มมากก็จะอยู่ที่ขนาดร้อยสองร้อย ขึ้นมาถึงสามร้อยนะคะ แล้วแต่กาแฟที่เราใส่ เราก็จะใส่ผงกาแฟไปนะคะ จะปิวไหม ทุกคน นี่นะคะ เราก็จะใส่ผงกาแฟลงไปในนี้ ในที่ดริป ผงกาแฟที่เราบดได้เราก็จะใส่ลงไปในนี้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นโถ แล้วก็เอานี่กลับขึ้นมาเหมือนเดิม หมุนขึ้นขึ้น นี่ อันนี้กลับขึ้นมาหมุนหมุนหมุนเก็บเหมือนเดิมนะคะ นี่ โถดริปกาแฟ เก็บนี่ พรุ่งนี้ถ้าเราจะกินเราก็หมุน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 อีก วันนี้เราก็เอาได้กาแฟที่เราจะกินแล้วนะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะเกลี่ยเกลี่ยกาแฟ เกลี่ยเกลี่ยผงกาแฟนะคะ ถ้าเรากดนะคะ มันก็จะทำให้กาแฟเราเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าน้ำกาแฟมันก็จะไหลช้ากว่าเดิมนะคะ ถ้าเราจะกดผงกาแฟให้มันลงไปนิดนึง แต่เราไม่ต้องไปกดมันแรง นี่ค่ะ จะให้ทุกคนดู ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวไปเอาน้ำร้อนก่อน อันนี้คือกาน้ำร้อนที่เราต้มไว้แล้วนะคะทุกคน นี่ เราก็จะเอามาชงใส่น้ำตามชอบ นี่ค่ะ มันก็จะไหลลงไปในโถนะคะ ถ้ายิ่งยิ่งเรากดแน่นนะคะ มันก็ยิ่งไหลช้า แต่อันนี้ไม่ได้กดแน่นนะคะ มันก็จะไหลไว เพราะว่าถ้ามันไหลช้าแล้วน้ำกาแฟมันออกเยอะ มันจะทำให้กาแฟเข้มข้นมาก แล้วก็ขมกว่าเดิมนะคะ นี่ให้ทุกคนดู นี่ค่ะมันไหลแล้ว เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม นี่ น้ำกาแฟมันก็จะค่อยไหล แล้วก็เติมน้ำไปเรื่อยๆ ยิ่งน้ำร้อนมากนะคะ กาแฟก็ยิ่งจะเข้มข้นมากกว่าเดิมนะคะ ถ้าน้ำร้อนมาก แดดก็จะส่องตานิดนึง เสมือนว่าอยู่ผาฮี <laughs> แดดส่อง แดดส่อง มาค่ะทุกคน กาแฟเช้ากันค่ะ นี่นะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ว่าใครไม่ชอบกินขมก็ใส่น้ำตาล ใส่นม ใส่คอฟฟี่เมทไปนะคะ นี่ ดริปกาแฟตอนเช้ากันค่ะทุกคน นี่มันก็จะมีตัวเลขบอกอยู่นะคะ ตัวเลขจะบอก โอ้ยร้อน นี่ ก็จะบอกว่าใส่ไปเท่าไหร่ เอาขมไม่ขม นี่ เราจะไปเปิดร้านกาแฟกันนะคะทุกคน เราจะไปดริปกาแฟให้ทุกคนกิน รับรองได้อร่อยแน่นอน จากประสบการณ์การดริป สองวัน <laughs> ที่จริงกาแฟเราใส่เยอะเกินนะคะ เพราะว่าเรากินคนเดียว กินได้ทั้งวัน กาแฟนี้ไม่ง่วงนะคะ เพราะกินแล้วไม่ง่วง เพราะว่ามันเป็นกาแฟสด หอมด้วยนะคะ หอมตลบอบอวนเลย ใครเดินเข้ามานี่กินกาแฟหอมตลบอบอวนเลย หอมมากกาแฟผาฮีหอมหอม กินได้ทั้งวันนะคะ ดู <laughs> หลายวันนี้ผู้ใดสิมากินหมด ไม่ได้หลับได้นอนพอดีละ นี่นะคะ นี่เสียดายน้ำก็เทให้หมดเลย เอาหมดแล้ว หมดเลย น้ำที่เราต้มไว้หมด อันนี้กาน่ารักนะคะ กาน้ำร้อน แล้วก็จะมีที่ต้มนะคะ เราจะมีอุปกรณ์การต้มกาแฟต่างหาก ต้มน้ำต่างหาก ให้ทุกคนดู อันนี้ได้แล้ว อันนี้มีที่จับนะคะ กันร้อน นี่ นี่ มันเป็นที่กรองกาแฟนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นที่กรองกาแฟ เราก็จะได้กาแฟที่เราจะกินแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเทใส่แก้ว นี่แก้วที่เราเตรียมไว้ โอ้ย เฮียเฮียเฮีย นี่นะคะ เป็นกาแฟดำ โอ้โห นี่นะคะ เยอะก็เช็ดนะคะ ชอบชอบกินกาแฟนะคะทุกคน ไม่วันไหนไม่ได้กินกาแฟไม่ได้เลย มันต้องได้ มันต้องได้สักแก้วสองแก้ว นี่ค่ะ กาแฟที่เราได้มาก็จะเป็นกาแฟอย่างนี้ กาแฟดำ นี่ทุกคนเห็นไหม นี่นะคะ นี่นะคะ อืม ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ ถ้าใครไม่ไม่กินหวานก็นี่กินได้เลย กาแฟสด ร้อนๆ อื้อหือ มันหอมมากทุกคน หอมจริงๆ เราไปเที่ยวเชียงรายมาแล้วทีนี้เราก็ไปเห็นอุปกรณ์การทำอันนี้เขามา นี่ อุปกรณ์การดริปเราก็เลยจัดมาเลย นี่ให้ทุกคนดู มันเป็นอุปกรณ์การดริปกาแฟสดนะคะ นี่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  <laughs> ปะเตียวสู้ๆด้วยเจ้าอ่ะ นี่นะคะ กา กินไปพี่น้อง นี่ ส่วนนี้เป็นเม็ดกาแฟที่เราใส่กระปุกแล้วแกะจากถุงมัน เพราะว่าเราแกะจากถุงแล้วเดี๋ยวกลิ่น กลิ่นมันจะหายไปบ้างนะคะ ทุกคน เราต้องเอาหาใส่กระปุกที่มันเก็บกลิ่นที่มันแบบเก็บกาแฟเมล็ด เมล็ดกาแฟเก็บกาแฟอย่างดี แล้วกระปุกนี้ที่เมย์มาใส่มันเป็นกระปุกกาแฟเดิมอยู่แล้วเนี่ยค่ะ กระปุกกาแฟก็เลยเอามาใส่ ก็ดี มาค่ะ มากินกาแฟกัน ชนแก้ว อร่อย กาแฟฮ้อนนำกันพี่น้อง ยังเหลืออีกนะคะ ยังจริงๆมันได้จริงๆมันได้สองแก้วดูดิ นี่ อื้อหือ ชื่นใจจริง เจ้มจนมากทุกคน ผมแห้งผมฟู ดูข่าวคน ติดโควิด คน ฆ่าตัวตายแล้วก็สงสาร คน จริงยิ่งเรามีเวลาว่างมากเราก็ยิ่งเครียดนะทุกคน เพราะว่ามัน ข่าวทุกวันนี้มันไม่ค่อยจะลงใจ ไม่แต่ข่าว ข่าวฆ่าตัวตาย ข่าว ไม่มีเงิน ข่าวเศรษฐกิจ ข่าวมันไม่ค่อยจะลงใจทุกคน ไปทำงานดีกว่า จะได้ไม่ต้องดูทีวีดู อะไรต่อ เลิกงานมาก็มีเวลามาสไลด์โทรศัพท์เล่น แค่นั้นเอง แต่ถ้าเราอยู่บ้านแบบนี้เราเปิดทีวีแล้วมัน สไลด์โทรศัพท์เล่นทั้งวันไม่ได้ไง มันเบื่อ มันต้องดูทีวีแล้วก็ข่าวก็จะมีข่าว ข่าวที่ว่า ที่เจอศพที่แม่น้ำเจ้าพระยาก็น่ากลัวนะทุกคน ที่ขาดเป็นท่อนเป็นท่อนน่ะ สรุปแล้วเขาเป็นเขากระโดด เขากระโดดน้ำ เขากระโดดลงไปเองนะคะทุกคน แต่สาเหตุที่ศพเป็นหั่นถูกหั่นเป็นท่อนๆนั่นก็คือ เพราะยังไม่รู้นะคะว่าเป็นเพราะอะไร กินกาแฟเช้าๆดีนะทุกคน <laughs> จ้อยจังไหนน้ำหนักขึ้นอีกแล้วนี่ หยุดว่างอยู่มืออยู่บ้านหลายมือ น้ำหนักขึ้น กินกาแฟเช้ากาแฟดำ <coughs> ไม่ มันไม่ได้ให้โทษอย่างเดียวนะทุกคนประโยชน์มันค่อนข้างเยอะนะกาแฟดำนี่ ล้างลำไส้ขับถ่ายอะไรพวกเนี้ย ดีพี่น้อง <laughs> นะข่าวข่าวเช้า ข่าวเช้าวันศุกร์ สงสารเนาะ แล้วแฟนเขาออกมาบอก มาบอกว่า เมื่อเช้าที่ดูแฟนเขาออกมาบอกว่า คนที่ฆ่าตัว คนที่กระโดดสะพานน่ะ เขายังยังไม่ได้ฟันธงว่าฆ่าตัวตายแต่ว่า คนที่แต่ภาพวงจรปิดเขากระโดด สะพานแม่น้ำสะพานพระรามแปดหรือว่าอะไรวะ เออ นั่นแหละ แม่น้ำเจ้าพระยานั่นแหละ เขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องเงินนะคะ ทุกคนสรุปแล้วก็คือเครียด เครียดและมีปัญหาเรื่องเงิน เรื่องสุขภาพ สุขภาพเขาไม่ค่อยดีนะคะ เขามีโรคประจำตัวเยอะ แต่หน้าตาดีเนาะเสียดาย อายุก็ยังไม่เยอะนะทุกคน เครียด เนี่ย ชีวิต ก็เป็นแบบนี้แหละ ทุกวันนี้ การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ เนาะ แต่ถ้าไม่มีหนี้ก็ไม่มีทรัพย์ก็ยังว่าแหละว่าพี่น้อง <laughs> หาเงินสดไปซื้อของสมมุตินี้มันก็ลำบาก ต้อง กินกาแฟเราต้องตามด้วยน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าหรือน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำอุ่นอย่างเงี้ยก็ได้ เพราะว่ามันจะทำให้ฟันเราเป็นคราบฟันเหลืองฟันดำนะคะ ว่ากาแฟนี่ไม่ใช่ธรรมดานะทุกคน ดูแลเจ้าของเด้อพี่น้อง ในสถานการณ์โควิดไหนจะ เศรษฐกิจ ค้าขายยิ่งลำบากนะทุกคน เพราะว่าที่บ้านมีค้าขาย ก็ ลำบาก ของแพง ของขึ้นราคาของแพง แต่เราก็ต้องขายราคาเดิม แม่ไม่ได้ขึ้นราคาของนะคะ เพราะว่า มันไม่สมเหตุสมผลที่แบบว่าบางทีเรามาขาย ขายส้มตำไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรามาขายครกละ สี่สิบห้าสิบมัน เนาะ คนที่ซื้อส้มตำกินก็ส่วนมากก็คนบ้านเราอย่างเงี้ยทุกคน คนหาเช้ากินค่ำคน รับจ้างอะ มื้อหนึ่งรับจ้างได้สองสามร้อยสี่ร้อยซื้อตำบักหุ่งครกละหกสิบเจ็ดสิบกินก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เอาพอหอมปากหอมคอมื้อนี้ก็ขอลาไว้เท่านี้นะคะทุกคน ฝากกดเข้าไปติดตามช่องป้าหลานพาเพลิน Channel ในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งนะคะ ฝากช่องน้องน้ำอิงน้องน้ำอุ่นไว้ด้วยนะคะ อิงอุ่น Channel นะคะทุกคน ฝากเขาไปติดตามลูกหลาน <laughs> น้ำอิงดีใจนะคะ เวลาเข้าไปดูช่องตัวเองแล้วมีคนติดตามเพิ่มนะคะ นางก็จะดีใจนะคะทุกคน ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย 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 เดี๋ยวมาคุยกัน